เก็บให้เวลเต็มเลยแล้วกัน ไหนๆก็60ละ
โอ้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 เฟรม
อ๋อ
สไนนัดเดียววะเนี่ย อ๋อไม่ใช่
โอ้ผมมาพี่
ทำไมมึงเจออะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาผมมาเล็งแล้วมันจะฆ่าผมตายแล้วพี่
โอ้โห
มาช่วยผมพอดีเลยเมื่อกี้
คุณนึกว่ามึงจะบอกว่าพี่มาลาดผม
ไม่ไม่ไม่ ละร้านนะส่วนหนึ่งพี่แต่เอาตรงนี้ไปก่อนเอาตัวรอดก่อน
โอ้ถ้ามันไม่มีไฟนี่น่าจะ ได้ยิงอยู่อะ ไฟจะจัดเลย <laughs> ไม่เห็นนะ
ต้องมีไฟ Call of Duty ต้องมากับไฟ
อ๋อ
Call of Duty ไม่มากับไฟไม่ใช่ Call of Duty หรอก เฮ้ย
อ๋อโอ้
โอ้โห ไม่สายวะ
การ์ดด็อกอ๋อการ์ดด็อกพี่ใช่ไหมพี่โอเค เฮ้ยใครโดนอะไรนั่นอ่ะ
มีคนโดนฉีกถุงเล
เหมือนมีคนโดนนั่นน่ะมีคนโดน takedown ใช่ไหมนั่นน่ะ อ๋อ เออ โอ้ตกใจน้องหมาเลย
สวยผมได้คิวแล้ว
คนน่าจะนอนกันมั้งช่วงนี้
อุ้ย โอ้โห
เออ
มันเกิดอยู่ข้างนี้นี่หว่า
โอ้พี่นายใจเย็นผมเอง
ไม่รู้อ่ะสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ
มันเดาไม่ได้อะเวลาผมโดน stun ก็คือนี่ด้วย นะ
ที่มันเยอะ
โอ้
โดน stun มันมีอาการแย่หนึ่งโดน stun พี่ผมมองไม่ออกใครเป็นศัตรูอะ
ยิงสุ่มไปก่อน
แล้วด้วยตล นั่นน่ะและ hardcore เนี่ยผมค่อนข้างจะกลัวด้วยถ้าผมเล่น hardcore บ่อยๆอ่ะอืม
มึงดูตัวละครกูแม่งยังติดไฟยังไม่หายเลย
เชื่ออยู่พี่ผมก็เป็น มันต้องโดนไฟหลายๆโดนไฟอีกรอบหนึ่งถึงจะหายเปล่าพี่
เกี่ยววะ
ไม่น่ามั้ง เออ
โอ้
พี่ในเซิร์ฟเราทำไมเหลือกัน3 คนนั่นนะพี่
ไม่รู้
คนเขาไปนอนกันหรือเปล่าเนี่ยพี่อาจจะถึงเวลานอนครับผม พี่ล้าง
โอ้ยเหี้ย <laughs>
โอ้โดนลุม
เหี้ยได้โปรดฝั่งตรงข้ามอย่าเล่น shotgun กูนะ กูเล่น slug นะพวกมึงกูไม่ได้เล่นสายส้นตีนนะโอ้
อืม
อะไรมา นั่นหมาศัตรูป่ะนะอ๋อหมาเพื่อนโอเค
มันขึ้นกล่องได้ด้วยอ่ะ
ได้
ถึงว่าล่ะ โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโดนยิง
โอ้โหเกิดหน้ากันให้ตายสิ
ผมเล่นอะไรแปลกๆหน่อยละเหลือกัน3 คนเนี่ย เออ ทำไมมันอยู่หน้าอยู่หลังกันแล้วกูหาไม่เจอเนี่ย โอเค
โอ้ เดี๋ยวทำไม shotgun มันแรงจังอ่ะ ใช่ปะ
ใช่ภาคนี้ shotgun แรงเป็นเรื่องปกติครับ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เออ
ให้พวกมึงช่วยกันยึดหน่อยดิ
เออพี่ โอ้ย
เราก็ต้องไปยึดตรงกลางใช่ปะ
ใช่ครับ โอ้
ช่วยกันยึดหน่อย
โดนระเบิด มันยึดยังไงอ่ะแค่เดินผ่านงี้ปะ
ไม่ต้องอยู่กับที่ครับ
เป็นการแช่อยู่ในวงอ่ะ
โหอยู่หลังต้นคริสต์มาส
ช่วยยึดหน่อยไหนไหนไหนมานอนหมอบดิ
โอ้ย
อืม
มานอนหมอบตรง
พี่
ผ่านแล้ว
กลางอ่ะ
มันมอต้าเลนกลางเลยพี่
เออมาโห
โอ้โห
เชื่อใจกูดิ
ไม่พอแม่งปาไฟรัวๆเลยแบบ ไม่ให้เล่นเลยเนี่ย
เข้ายึดหน่อย ยึดให้แต้มนำไว้อ่ะ
มอ มันก็อยากหยุดพี่
ทำไมกูยึดได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออมึงก็เข้ายึดกันดิ
โอ้ยมันปาไฟเนี่ยพี่อ้าย
โดนลอยหลัง
คือถ้ามันไม่ตายเพราะมอต้าผมจะตายเพราะไฟแบบสแปมกันรัวๆนี่แหละ
โอ้
โอ้โห โอ้โห โอเคหมดเวลาก่อน
อ๋อชนะคือชนะอันนี้เหรอชนะสกอร์ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้เวลาหมดก่อนครับแต่ว่าที่สกอร์